สวัสดีครับท่านที่เคารพ กรมทางหลวงเนี่ยเล็งปิดจุดกลับรถพื้นราบ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบสาม แห่งทั่วไทยนะครับ เตรียมสร้างยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าทางลอดช่วยลดอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เป็นนโยบายของกรมทางหลวงนะครับ ท่านก็มาทำให้ดูที่ท่าจุ้ยนะครับ ตอนนี้อุบัติเหตุที่ท่าจุ้ยไม่มีเลยนะครับ แต่ตอนนี้ว่าตั้งหมื่นฝ่าแห่งเนี่ย ก็เอาอย่างนี้กันไหมครับ เราขอสสไปขอสภา ให้ของบให้ทางหลวงอ่ะ เพราะท่านอยากจะทำนานแล้วแต่งบไม่มี ในแต่ละปีอ่ะท่านก็จะให้แฝงทางหลวงอ่ะ ไปปิด เนี่ยปิดไอ้ยูเทิร์นพื้นราบอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยตอนปีใหม่สงกรานต์อ่ะจังหวัดละหลายหลายแห่ง ถ้าเราไม่อยากไม่อยากให้ท่านไปปิดนะเราต้องทำยูเทิร์นแปดเลนแบบนี้นะครับเนี่ย ทำเกาะตรงกลางเนี่ยตรงเนี้ยเอาไอ้ barrier ไปกั้นตรงกลาง ทำทำถาวรเลยก็ได้ แล้วก็ขยายเลนออกอีกข้างละสองเลน ให้รถทางหลักอะ วิ่งสองเลนนอกแล้วรถสี่เลนในที่ยูเทิร์นก็ไม่ต้องปิดนะครับเพราะว่าถนนสี่เลนเนี่ยถ้า ให้รถ ยูเทิร์นธรรมดาก็ต้องคอยรถหลักว่างจึงจะยูเทิร์นได้ แต่ตอนนี้รถมันมากรถยาวๆรถคอนเทนเนอร์รถพ่วงก็เยอะ มันจึงยากไงเขาก็เลยพอถึงปีใหม่สงกรานต์เขาก็เลยต้องไปปิดอ่า ท่านก็มีความคิดที่ดีมากนะครับ ตอนนี้ถ้าเราเอาเฉพาะทางไฮเวย์ก่อนนะครับทางไฮเวย์ ทางไฮเวย์เนี่ย ให้เปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาให้เป็นยูเทิร์นแปดเลนแบบนี้นะครับจะได้ยูเทิร์นตลอดเวลาแล้วไม่รถจะไม่ติดอ่าเพราะมันไม่ต้องเสียเวลาคอยไง แต่ถ้าตรงไหนมีไฟแดงก็ทำแบบนี้เลยทำเกือกม้าเลย แบบที่ท่านบอกอะพอทำเกือกม้าเนี่ยเราสามารถยกไฟแดงยกเลิกไฟแดงทำเป็นถนนไร้ไฟแดงได้เลยตรงนี้ท่านก็ให้วิศวกรมาออกแบบไว้อะท่านก็เล็งว่าถ้าจากท่าจุ้ยถึงปากแซงเนี่ยเป็นถนนไร้ไฟแดงไร้ยูเทิร์นพื้นราบ อ่าเพราะถ้าทำยกระดับเกือกม้าเนี่ยเกือกม้าถ้าขยายแล้วมันจะเป็นแบบนี้ถ้าถ้ารูปจริงมันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย อ่าเวลาก่อสร้างเนี่ย ประชาชนไม่คัดค้านเพราะสร้างนอกเลนจราจรไง เพราะว่ายุคใหม่เนี่ยเทคโนโลยีดี ออกไปสร้างนอกชุมชนแต่สมัยก่อนการแก้ปัญหารถติดเนี่ยเขาจะแก้ในชุมชนไง ตอนนี้ไม่ต้องครับย้าย ทำทำทำยูเทิร์นยกระดับเกือกม้าอย่างเงี้ยนอกชุมชนอ่า มันก็รถก็วิ่งผ่านตลอดเป็นถนนไร้ไฟแดงได้เลยนะครับถนนไร้ไฟแดงตรงไหนมีปัญหารถติดเนี่ย เออเปลี่ยน เปลี่ยนยูเทิร์นที่รถติดอะเป็นยูเทิร์นเร่งความเร็วเนี่ยในแต่ละปีเนี่ย ปีใหม่สงกรานต์เนี่ยก็ไม่ต้องปิดแล้วรถก็จะวิ่งผ่านตลอด ถ้าเป็นสี่แยกเปลี่ยนเป็นยกระดับเกือกม้าแบบแบบที่ท่านอธิบดีบอกนะครับเป็นเกือกม้าแต่เป็นทางลอดไม่ดีครับถ้าเป็นทางลอดเนี่ยก็ต้องปิดถนนหลักทำสะพานบกข้ามยูเทิร์นถ้าทำเกือกม้าแบบนี้ไม่ต้องทำ ไม่ต้องปิดถนนหลักนะครับตรงนี้ตรงนี้มันจะทำทำนอกเลนมันจะง่าย จะทำได้ตลอดเวลาฉะนั้นถนนไร้ไฟแดงเนี่ยแก้ปัญหารถติดได้ลดอุบัติเหตุได้ ยูเทิร์นแปดเลนนี่ก็จะลดอุบัติเหตุจากยูเทิร์นฉะนั้นทางไฮเวย์ทุกสาย ให้เปลี่ยน เพราะว่าไอ้อย่างเงี้ยมันใช้งบประมาณน้อยไงเพราะว่ามันมี ถนนเราอ่ะมันมีมันมีศักยภาพทำได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า เนี่ยอย่างถนนสามสี่สี่เนี่ย ถ้าเพียงแต่เราใส่ใส่ใส่เกาะตรงนี้แล้วก็ตีเส้นข้างนอกอีกสองเลนมันก็จะกลายเป็นยูเทิร์นแปดเลนเลยถนนสามหนึ่งเจ็ดจันทบุรีสระแก้วก็เหมือนกันนะครับถ้าตีตีเส้นเนี่ยทำเป็น ยูเทิร์นแปดเลนแบบนี้ง่ายแล้วก็ใช้งบประมาณน้อยแค่ตีเส้นนะครับ ถ้าถ้า ถ้าเป็นยูเทิร์นแบบเก่ามันจะอย่างนี้มันจะแคบ ฉะนั้นเราต้องสนับสนุน อธิบดีให้ทำนะครับทำถนนไร้ไฟแดงแล้วก็เปลี่ยนยูเทิร์นพื้นราบธรรมดาให้เป็นยูเทิร์นแปดเลน ตรงไฟแดงก็เปลี่ยนเป็นเกือกม้าแล้วยกเลิกไฟแดงวิ่งผ่านตลอดปลอดภัยครับสวัสดีครับ